สวัสดีเจ้าตอนนี้นะเจ้าทีมกินเปลี่ยนโลกนะเจ้าได้มาสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเขาก็ปามาตีกาดนัดเกษตรอินทรีย์นะเจ้า แล้วก็ตอนนี้เขาอยู่ตีกาดนัดเจเจหรือ Green Market แล้วนะเจ้า และตอนนี้เขาก็จะปาเข้าไปชมบรรยากาศของ กาดนัดเกษตรอินทรีย์ซึ่งมีผลผลิตทางการเกษตรนะเจ้าตึ้งผักตึ้งป่าตึ้งของกินนักขนาดเลยนะเจ้าเขาก็จะไปชมบรรยากาศกัน แล้วก็ไปสัมภาษณ์ผู้บริโภคแล้วก็ผู้ซื้อนะเจ้าว่าเขารู้สึกจะใดกับกาดนี้โดยมาเลยนะเจ้า
มาทุกอาทิตย์ มาทุกวันพุธกับวันเสาร์เจ้า
ต้องพูดจากกาดนี่แบบได้แต่ใด
โอ้ย อันนี้ปี้เป็นลูกค้ากาดนี่ได้ เต้าที่เปิ้นเปิดแรกๆเปิ้นเปิดที่อิ่มบุญเนาะแล้วก็ย้ายมาตรงนี้คือ10 กว่าปีแล้ว แล้วปี้เป็นคนที่ชอบแบบ ผักพื้นบ้าน ผัก อินทรีย์
สิ่งที่มาซื้อก็คือเป็นของพื้นบ้าน เจ้า
แล้วก็มาแบบมันกับเจ้า
มาทุกเสาร์ค่ะ เพราะบ้านอยู่ใกล้ แล้วผักมันสดดีค่ะ แล้วก็ได้ผักโขมจีนค่ะ ผักบุ้งเยอะแยะค่ะ
วันนี้ได้อย่างติด
วันนี้ได้ผักโขม ได้น้ำเต้าหู้ ได้ดอกอัญชัน ได้ ผักกาดขาวนะคะ ผักชีต้นหอม ข้าวต้ม แล้วก็มีมันสำปะหลัง เนี่ยค่ะ มันสำปะหลังผักกาดขาว แล้วก็มีหน่อของกะหล่ำนี่นะคะ
ที่อยากกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพนี่คิดว่าน่าจะเริ่มต้นจาก วัตถุดิบที่ดีนะคะ แล้วก็กาดนี่จะเป็นกาดที่ว่า ส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อย ในส่วนของการปลูกเพื่อที่จะ บริโภคในท้องถิ่น
หนุนเจ้าบ้านตัวอะเนาะก็ ถูกตัวแล้วก็บ่แปลงตัวแล้วก็ปลอดภัยตัว
เจ้า ป้าว่ามันก็ดีกว่าที่เราจะไปซื้อ ทั่วๆไปอ่ะเจ้า
ก็เลือกผักที่ไม่ที่ปลอดสารพิษจะดีกว่า ค่ะผักตลาดนี้มันสารพิษมันเยอะค่ะ
กลุ่มนี้ตั้งมาตั้งแต่ปี3337อะเจ้า2537เนาะ แล้วก็จากการว่าเราได้รับผลกระทบจาก สารเคมี คือเขาปลูกสารเคมีปลูกแต่ก่อนนี้ปลูกยาสูบพ่องปลูกผักกาดพ่องเนี่ย มันก็ประสบผลล้มเหลวก็คือว่า <coughs> เวลาของนั่งนักขายบ่ออกเนาะขายบ่ออกแล้วก็จะมาประท้วงกันอย่างกันนะเจ้า แล้วก็แฮมอันนึงก็คือเรื่องสุขภาพ สุขภาพเฮานี่จะ ป่วยกันป่วยเป็น เป็นตุ่มเป็นอย่างเงี้ยเจ้าเกี่ยวกับสารเคมีอะเจ้า ก็เลย รวมตัวกันว่าเอ๊ะเราจะต้องมา เนี่ยอย่างใดเพื่อว่าเราจะ เพื่อตัวชีวิตตัวเราดีขึ้นเนี่ยเจ้าก็เลยรวมกลุ่มกันเจ้า
เราเปิดขายวันไหนพ่อง
เปิดขายก็มีวันเสาร์กับวันพุธเจ้า
กลุ่มลูกค้านี่นักกะเจ้า
กลุ่มลูกค้านี่ก็มีเจ้ามันจะมีมาเรื่อยๆอะค่ะเปิ้นก็จะมาปากต่อปากอะเจ้า
ชิคที่พร้าวมาขายที่ตลาดนัดเกษตรอินทรีย์เจเจนี้ประมาณ 5 ครอบครัวนะครับ มาประมาณ 14 ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ตอนต้นจนมาถึงตอนนี้เนี่ยครับ มีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็ ปัญหาคืออำเภอพร้าวเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ร่วม100 กิโลนะครับมันจะมีปัญหาในเรื่องของการขนส่งนะครับ มันจะมีค่าจัดการในเรื่องการขนส่งค่อนข้างจะสูง นะครับแต่ผลราคาผลผลิตเนี่ยเพราะว่าเราขายตามราคาที่เราได้กำหนดร่วมกันไว้นะครับเราจะขายแพงกว่าคนอื่นเขาไม่ได้นะครับ แต่เราต้องแบกรับในเรื่องของค่าขนส่งค่อนข้างจะสูงกว่า อำเภออื่นๆเขานะครับ
แล้วพอปลายปี 49อะค่ะ ประมาณเดือนตุลาเราก็มาเปิดที่นี่ ชื่อคลังเกษตรอินทรีย์ โดยรวบรวมผลผลิตจากชาวบ้านที่เรามีออเดอร์ตามลูกค้าค่ะ ว่าสมมุติว่าปีนี้เขาอยากได้ข้าวประมาณ 3 ตัน เราก็ทำให้ชาวบ้านเขาปลูกให้เราจะขายของตามออเดอร์ แล้วก็รวบรวมผลผลิตส่วนหนึ่งอะค่ะ อย่างถั่วเหลือง อย่างส้มที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นผลผลิตที่ชาวบ้านเขาผลิตออกมาได้เยอะ เราก็มาช่วยทำตลาดให้ตรงนี้เป็นคลังเกษตรอินทรีย์เป็นศูนย์รวบรวมสินค้าเกษตรอินทรีย์ในจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ เรื่องการสร้างความเข้าใจในเรื่องของผลผลิตอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ เรื่องของผักปลอดภัยมันมีชื่อเรียกหลาย ๆ อย่างอะค่ะ แล้วผู้บริโภคส่วนหนึ่งเขายังไม่เข้าใจที่แน่ชัดว่าเกษตรอินทรีย์มันคือวิธีการผลิตแบบไหนยังไงเนี่ยค่ะเพราะเขาคิดว่าถ้าเป็นแค่ปลอดภัยเขาก็บริโภคได้แล้วสุขภาพเขาก็ดีขึ้นซึ่งถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ก็คือตั้งแต่กระบวนการผลิต ตั้งแต่การเตรียมดิน เรื่องของสภาพแวดล้อม เรื่องของ การกดขี่แรงงานสภาพสังคม ทุกอย่างเรารวมอยู่ในเกษตรอินทรีย์หมดทุกอย่าง ถ้าเยอะสุดก็ประมาณ 500-600 คนนะคะที่มาที่ซื้อประจำจริง ๆ ก็มีประมาณสัก เกือบ100กว่าค่ะ สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ทั้งผู้บริโภคผู้ผลิตมีอะไรก็สามารถที่จะปรึกษากันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นปากต่อปากมากกว่าถ้ามาตลาดนี้ค่ะ